คำคล้องจองและคำขวัญ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับครูวิทย์สอนคอมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูวิทย์จะมาสอนวิชาภาษาไทยในเนื้อหาเรื่องคำคล้องจองและคำขวัญ ในรูปแบบที่ครูวิทย์จะนำเสนอเป็นรูปแบบของอินโฟกราฟิกเพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
คำคล้องจอง คือคำที่มีเสียงสัมผัสกัน มีลักษณะดังนี้ 1. คำในมาตรากอกา ที่ประสมสระเดียวกัน 2. คำในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกัน และประสมสระเดียวกัน คำคล้องจองแบ่งได้ตามจำนวนพยางค์ คือ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ ตัวอย่าง ม้า ลา ดี สี กิน บิน ตึง บึง มือ รือ ใหญ่ ไหน คืน ฟื้น ขด จด คำคล้องจองสองพยางค์ พยางค์ที่สองของกลุ่มคำแรก จะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำต่อไป ตัวอย่าง ใกล้ชิด จิตใจ คนเก่ง เร่งเรียน บ้านเรือน เพื่อนเกลอ ความรัก ถักทอ คำคล้องจองสามพยางค์ พยางค์ที่สามของกลุ่มคำแรก จะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำต่อไป ตัวอย่าง อ่านหนังสือ คือปัญญา สายน้ำใส ไหลกระเซ็น คำคล้องจองสี่พยางค์ พยางค์ที่สี่ของกลุ่มคำแรก จะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำต่อไป ตัวอย่าง ขยะมีพิษ ชีวิตมีภัย ฉันเป็นคนไทย ใฝ่ใจทำดี คำขวัญ คำขวัญเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ หรือเชิญชวนให้ผู้อ่าน หรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ หลักการเขียนคำขวัญต้องเป็นข้อความสั้นๆ อาจแบ่งเป็นวรรค และมีเสียงสัมผัสคล้องกัน เพื่อให้จดจำได้ง่ายและไพเราะ ตัวอย่าง รอบคอบ รู้คิด มีจิตสาธารณะ อ่านหนังสือวันละนิด ชีวิตจะก้าวหน้า ประเพณีมีค่า ร่วมรักษาเอกลักษณ์ไทย